ชาวมอแกนมีความเชื่อที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านหลายอย่าง เช่นก่อนที่จะยกบ้าน ต้องสำรวจบริเวณที่จะปลูกบ้านเป็นอย่างดี ห้ามตั้งบ้านเรือนในบริเวณที่เป็นทางน้ำไหลผ่าน หรือมีตาน้ำผุดขึ้นมา พื้นที่ต้องไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาฝนตกหรือเป็นที่น้ำไหลมารวมเป็นแอ่ง เพราะชาวมอแกนเชื่อว่าสิ่งอัปมงคลจะไหลเข้ามาอยู่ใต้บ้าน ความเชื่อเช่นนี้ก็มีเหตุผลและทำให้บ้านพักอาศัยอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัย เพราะความระแวดระวังต่อภัยธรรมชาติ ส่งผลให้ชาวมอแกนไม่นิยมหันหน้าบ้านลงไปทางทิศใต้ ซึ่งก็มีเหตุผลเช่นกัน เพราะทิศใต้และตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่นำฝนและลมพายุรุนแรงเข้าสู่บ้าน ส่วนบันไดบ้านก็ต้องเป็นจำนวนเลขคี่เท่านั้น หากใครยกบ้านมีบันไดเป็นขั้นเลขคู่ ก็จะเป็นเรียกว่าบ้านผี และทำให้คนในบ้านไม่สบาย หาหอยหาปลาไม่ได้นั่นเอง ความเชื่อเช่นนี้ก็คล้ายคลึงกับของคนไทย และมีผู้ตีความว่าบันไดเลขคี่จะทำให้คนก้าวขึ้นด้วยเท้าข้างที่ถนัด และจบลงที่เท้าข้างเดียวกันนั้น ทำให้ก้าวเดินได้ครบจังหวะ และมีความมั่นคงมากกว่า นอกจากนั้น ชาวมอแกนยังมีความเชื่อว่าต้องเว้นระยะห่างระหว่างบ้าน พอให้ผีเดินผ่านได้ ถ้าผีเดินผ่านไม่ได้ ผีก็จะเข้ามาในบ้าน ทำให้เด็กๆในบ้านเป็นไข้ ซึ่งความเชื่อเช่นนี้ทำให้บ้านแต่ละหลังมีพื้นที่โปร่งโล่งรอบบริเวณบ้าน ทำให้หมู่บ้านไม่แออัด และหลังคาบ้านไม่เกยกัน ความเชื่อเกี่ยวกับการวางทิศทาง และองค์ประกอบของที่ทำงาน ก็เป็นความเชื่อที่แพร่หลายกันในหมู่ของคนจีนและคนไทยในปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามของเพิงสุย และฮวงจุ้ย